คุณรู้ไหมคะว่าเหตุผลหลักคนส่วนใหญ่ทำไมเขาถึงเครียดรู้สึกคิดมากกับชีวิตของเขาวันนี้ นั่นก็คือเขาคิดว่าเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ นี่เป็นสิ่งที่หลายคนเผลอทำโทษตัวเอง ทุบตีตัวเอง พูดง่ายๆ ไม่ได้เห็นว่าตัวเองเนี่ยดีพอ ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยคุณทำได้ดีที่สุดมากๆแล้วนะคะ พลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะเดินหน้าอย่างมีความสุขมีพลัง ต่อให้คุณเดินหน้าแต่คุณไม่มีความสุขคุณไปแบบลุกลี้ลุกลนไม่สงบใจเลยเนี่ยนั่นก็จะไปแบบทรมาน ไม่ใช่การเดินทางที่มีความสุขสำคัญเลยคือ ลองคิดดูซิว่าคุณมาไกลขนาดไหนแล้ว ก่อนที่คุณจะมาถึงวันนี้นั่งอยู่ตรงนี้ คุณได้เจอสิ่งที่คุณไม่ชอบ ก็มันก็ดีมากเลย ที่ได้เจอเหตุการณ์เหล่านั้น ที่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ work แต่มันก็ทำให้คุณมาถึงจุดนี้ได้ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องใช้เวลาปัจจุบันนี้เท่านั้นที่มีความหมายว่าคุณมาไกลมากแล้วกูขอให้คุณใช้เวลาหนึ่งนาทีตอนนี้ว่าการเดินทางของคุณเดินทางมาไกลขนาดไหนแล้ว คุณอาจจะยังไม่ถึงจุดที่คุณอยากไป แต่จุดนี้ขณะนี้สำคัญที่สุดว่าสิ่งที่คุณทำมาแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่สำเร็จไม่สมหวัง ทั้งหมดนี้มันเกิดเพื่อคุณทั้งนั้นเลย เพื่อที่จะดันคุณมาถึงจุดนี้ เพราะฉะนั้นใช้เวลาหนึ่งนาทีนี้นะคะ gratitude ขอบคุณแล้วก็โอบกอดจุดที่ตัวเองอยู่ แล้วจงภูมิใจในตัวเองว่า เออ ฉันก็มาไกลมากอะไกลสุดๆเลย ข้อผิดพลาดคนส่วนใหญ่คือเขายังไม่ถึงจุดที่เขาอยากไปอะเขาเลยไม่พอใจกับตัวเองนะไม่ชอบตัวเองแล้วทุบตีตัวเองแล้วรู้สึกว่าฉันควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่คุณรู้ไหมที่ตัวคุณเนี่ยจะมีพลังความมั่นใจ มีพลังดังพระเจ้าที่สร้างชีวิตตัวเองได้ทุกขณะ นั่นก็คือโอบกอดจุดนี้ค่ะ คุณทำดีสุดๆเลยอะจงภูมิใจค่ะ ในจุดที่คุณอยู่ คุณทำดีที่สุดแล้วครูการันตีเลย คุณอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ชอบสิ่งที่ไม่ใช่มาก่อนเนี่ย มันทำให้คุณชัดเจนมากวันนี้ว่าฉันต้องการจะให้ชีวิตฉันไปในทางใหม่ได้ยังไง ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อคุณทั้งสิ้น จงกตัญญูจง gratitude จงขอบคุณจุดนี้ว่าคุณมาไกลสุดๆ แล้วภูมิใจในตัวเอง รักจุดที่ตัวเองอยู่ เพราะว่าปัญหานั่นก็คือเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะไม่ได้ แน่นอนจักรวาลชอบความเร็วใช่ไหม แต่เป็นความเร็วในจังหวะของคุณเอง ที่คุณได้รับแรงบันดาลใจที่จะทำไม่ใช่การแข่งขัน ถ้าความเร็วที่ว่าคนอื่นเอาไปก่อนจะชิงแย่งไปก่อน อันนั้นมันทำจากความร้อนรน แต่ความเร็วในจุดที่เป็นคุณที่มาจากแรงบันดาลใจของคุณที่ทำในแบบที่เป็นคุณในขณะที่คุณได้รับการบันดาลใจนั่นแหละค่ะที่ใช่ที่สุด ซึ่งไม่ใช่การเปรียบเทียบหรือกลัวว่าใครจะเอาไปเลย ด้วยรักนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน วันนี้ให้ดูวิวสวยๆนะคุณใส่หมวกเห็นไหม แล้วก็มีจามนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะมีจมูกแดงแล้วก็เสียงมันขึ้นจมูก แต่ว่าก็ทำคลิปสวยๆกับ ลำธารมาให้ดูนะคะ เห็นไหมเห็นไหมอ่านั่งอยู่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆบ้านนะคะ เป็นทางเดินข้างสวนสาธารณะ รักทุกคนเลยขออวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ